เสียงที่แผ่ดังอยู่รอบศีรษะ ซึ่งปกติจะดังเพียงเบาๆพอให้รับรู้ได้ แต่เมื่อใกล้ถึงเวลาที่บางสิ่งจะหลุดออก เสียงจะดังกระหึ่มอย่างรุนแรง ดังจนบดบังการรับรู้สิ่งรอบข้าง แต่เมื่อบางสิ่งหลุดออกแล้วความเบาโปร่งโล่งจะเกิดขึ้นทันที เสียงที่เคยดังกระหึ่มจะกลับมาเบาลง ยังคงแผ่ดังอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แต่มีความประณีตมากขึ้น แม้จะไม่รู้ว่าปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอะไร แต่ก็ไม่สงสัยใดๆ สิ่งที่ยืนยันการหลุดพ้นขั้นสุดท้าย คือรสแห่งวิมุตติสุขซึ่งเป็นความสุขที่ได้รับเพียงครั้งเดียว หลังการหลุดพ้น ผู้ปฏิบัติที่ดำเนินจิตมาถึงที่สุด จะได้รับการยืนยันด้วยรสแห่งวิมุตติสุขเช่นเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ตลอดการปฏิบัติ จะไม่ได้ฌานสมาบัติใดๆ หรือเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้ แต่เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว นอกจากจะได้รับรสวิมุตติสุข ยังสามารถเสวยผลของนิโรธสมาบัติได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ระหว่างการปฏิบัติ ปรากฏการเสียงดังกระหึ่มรอบศีรษะก่อนการหลุดพ้น เปรียบเสมือนการสสาง หรือชำระล้าง พลังงานที่สะสมอยู่ภายในจิต ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อจิตหลุดพ้นจากพันธนาการ เสียงนั้นจะกลับสู่ภาวะปกติ แต่มีความละเอียดประณีตมากขึ้นแสดงถึงความสงบที่แท้จริง รสแห่งวิมุตติสุขเป็นรางวัลของการเดินทางอันยาวนาน เป็นประสบการณ์ที่ยืนยันการหลุดพ้นอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติทุกคนจะได้รับ แม้ว่าระหว่างการปฏิบัติจะไม่ได้ฌานสมาบัติใดๆก็ตาม การที่จิตสามารถเสวยผลของนิโรธสมาบัติได้หลังการหลุดพ้น เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แสดงให้เห็นว่า การหลุดพ้นจากกิเลสและพันธนาการ เป็นเงื่อนไขสำคัญในการเข้าถึงสภาวะแห่งความสงบสูงสุด